วิดีโอนี้นะคะ ขอเจาะไปที่คนราศีกันย์พฤษภมังกรธาตุดินนะคะ เราจะมาดูกันว่า เขาคนนั้นเป็นอย่างไรเมื่อไม่มีคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ดูเหมือนว่าการเดินจากกันไปหันหลังให้กันเนี่ยค่ะ แน่นอนแหละทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเจ็บปวดอะค่ะ เจ็บปวดนะคะ รู้สึกเศร้า รู้สึกคิดถึง ไม่ว่าการจากกันไปนั้นนะคะ มันเป็นการจากแบบถาวร หรือว่าอาจจะจากไปชั่วคราวเพื่อไปทำภารกิจบางอย่างก็ตามอะค่ะ แน่นอนคนข้างหลังนะคะ ที่ให้ความรู้สึกมากกว่า หรือว่าไม่ได้ตั้งใจหรือคาดหวังว่ามันจะเกิดสิ่งนี้เนี่ยแน่นอนก็เจ็บปวดใช่ไหมคะ ทีนี้ในขณะเดียวกันเนาะ ก็อีกแง่หนึ่งนะคะ บางครั้งคนที่เป็นคนจากไปนะคะ บางครั้งก็ต้องใช้หัวใจที่เด็ดขาดในการที่จะตัดจบหรือว่าไปเลือกอีกสิ่งหนึ่งนะคะ เพื่อความสำเร็จหรืออะไรก็ตาม แต่แน่นอนนะคะว่าเขาคนนี้ค่ะ ดูเป็นคนที่เหมือนถามว่าเขาก็น่าจะอยู่ในสภาวะที่เต็มไปด้วยความรักความรู้สึกดีๆนั่นแหละนะคะ แล้วก็มันเหมือนจิตใจของเขาก็เป็นคนแบบนั้นด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าการตัดจบการจากเขาไปเนี่ย คือถามว่ามันก็เป็นการเขาเรียกว่าเหมือนพรากความรักความรู้สึกไปจากคุณน่ะเนาะ หรือในขณะเดียวกันนะคะ การพรากความรักความรู้สึกนั้นนะคะ มันเหมือนเขาไม่ได้พรากไปจนเขาเรียกว่าเหมือนทิ้งไปซะทีเดียวอะนะคะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะ มันมีลักษณะของคนที่ต่อให้ต้องการความรักมากแค่ไหนอะแต่ว่าถ้าสภาวะสถานะหรือมันมีปัญหาบางอย่างที่ต้องแก้ก่อนนะคะ คือเขาก็อยู่ในสภาวะที่ต้องใช้หลักการและเหตุผลเป็นหลักนะคะ เพราะนั้นจึงไม่สามารถที่จะแสดงออกได้มากนัก หรือว่ามาให้ความสัมพันธ์กับความรักได้มากนักนะคะ เป็นคนที่ก็แน่นอนตอนนี้เขาก็ต้องอยู่กับหลักการและเหตุผลนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตเริ่มต้นสิ่งใหม่ แก้ปัญหาบางอย่างที่เขาค้างคาไว้นะคะ เหมือนเขาก็ดูแล้วนะคะ เขาเองก็คงที่จะได้แสดงฝีมือหรือว่าตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง มันเป็นช่วงชีวิตที่เขาต้องเด็ดขาดกับหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ทำให้ปัญหาคลี่คลายอะ คือเขาจบก็คือจบเริ่มต้นใหม่หรือว่าพยายามหันไปหาสิ่งที่ มันจะช่วยให้ ภาระหรือปัญหาของเขาที่มีอยู่อะค่ะ มันดีขึ้นมากกว่า เพราะนั้นตอนนี้จะเห็นว่าเขานะคะ เหมือน มีโฟกัสที่ดีก็คือมีสมาธิมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดีมากๆต่อสิ่งที่เขาเลือกแล้วหรือว่าตั้งใจที่จะทำให้มันสำเร็จนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเขาเรียกว่ามีสติที่ดีมากเลยทีเดียวนะ แล้วก็ ไม่วอกแวกอะค่ะ อยู่ในสภาวะที่ไม่วอกแวกเลยทีเดียวนะคะ จริงๆนะ คือถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนะคะ ก็เขาอาจจะรายล้อมไปด้วยผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนและก็เก่งนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นใครก็ไม่รู้ อาจจะเป็นแม่เขาก็ได้ พี่สาวน้องสาวเพื่อนผู้หญิง หรือ อาจจะเป็นคนรักของเขาก็ได้ นะคะ ซึ่งเป็นคนที่แน่นอนแหละ เป็นเพศที่อ่อนไหว แล้วก็มันมีสภาวะอารมณ์ที่อ่อนไหวนะคะ ถึงแม้จะเป็นสภาวะอารมณ์ผู้นำที่มีความเก่งชาญฉลาดปราดเปรื่องเป็นผู้นำที่ดีนะคะ เก่งงาน เป็น working woman นะคะ ผู้หญิงทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันมันมีความอ่อนไหวบางอย่าง นะคะ ที่มีอิทธิพลต่อเขาด้วยนะ เพราะนั้นตอนเนี้ยบางทีอ่ะ หรืออีกแง่หนึ่งมันอาจจะเป็นพลังงานความอ่อนไหวจากคุณน่ะ ที่เขายังสามารถรับรู้แล้วก็รู้สึกได้นะคะ ในขณะเดียวกันแน่นอนแหละว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนาะ ก็นะคะ เป็นเขานั่นแหละที่กำลังเผชิญสภาวะนี้อยู่นะคะ แต่ก็เป็นสภาวะของคนที่ มันมีหน้าที่การงานเหมือนค้ำคออยู่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ถึงแม้จะมีจิตใจที่ บางครั้งเนาะคนเรามันก็สองขั้วนะคะ ต่อให้เราเข้มแข็งแค่ไหนมันก็มีสภาวะที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็ มันอ่อนไหวอะค่ะนะคะ เพราะนั้นนี่ก็จะน่าจะเป็นเนาะสภาวะที่คนคนนี้นะคะ เขากำลัง เหมือนเผชิญอยู่แหละ ก็คุณจะเห็นว่ามันมีความอ่อนไหว มัน เขาเรียกว่ามันเป็นจิตใจมนุษย์เนาะคะ ความอ่อนไหว ความเข้มแข็งอะ โดยแสดงออกไปตาม สภาวะแวดล้อมบทบาทหน้าที่อะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า จะนำอารมณ์นั้นๆน่ะ มาแสดงออก ในช่วงไหนเวลาไหนให้เหมาะสมที่สุดอะค่ะ เพราะนั้นเขาก็พยายามปรับไปอะเนาะ มันมีทั้งเรื่องอารมณ์งานเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ